สวัสดีค่ะพบกับช่องสไตล์ เอื้อยหล้าจ้าพี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์ เอื้อยหล้าจ้า มื้อนี้โทษด้วยจ้า <laughs> มาแต่ตลาดจ้ามาแต่ซื้อลูกชิ้น พี่น้องซื้อลูกชิ้นเสียบให้ลูกสาวขายอยู่บ้านพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์น้องหลาหรือว่าน้องหลากับน้องมดแดงน้องลูกเกิดเนาะจ้าพี่น้องจ้า ที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องหลาขอให้เฮงด้วยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อกำลังมาจากตลาดจ้ะ เกิดเป็นแม่คนมันก็ลำบากสิแหละพี่น้อง แม่เพิ่น เลี้ยงพวกเฮามาคือสิลำบากจังซี่เนาะพี่น้องเนาะอยากให้ลูกมีอยู่มีกินอยากให้ลูกแบบว่า มีหยังกะอยากให้ลูกให้เต้าได้จังซี่ได้กินได้อยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งน้องละเสียบลูกชิ้นขายไม้ละ5 บาทจ้ะพี่น้อง หาเงินให้น้องหมูแดงช่วงปิดเทอมพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เปลี่ยนกินแน่อันนี้แน่อันนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หมอบ่ให้กินแบบว่า ปลาแดกปลาร้าหลายกินเผ็ดหลายก็บ่ได้พี่น้อง ก็ซ้ำหาเงินก็ซ้ำ รอเงินผ่าตัดเนาะพี่น้องเนาะ เงินพ่อมื้อใดพุ่นน่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาชมน้องหลาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ เกิดเป็นพ่อแม่คนมันลำบากเด้พี่น้องเนาะ สิ เขาเอิ้นว่าหยัง ก็อยากให้ลูกเลยมีกินมีอยากแบบว่าคือคนอื่นเขาเนี่ยพี่น้องแบบว่าดิ้นรน กลางคืนน้องลาก็เฮ็ดงานเด้อจ้ะเด้อ กลางคืน เขางาน ผู้ใดเห็นคลิป เก่าๆก็จะฮู้อยู่ว่าน้องลาเฮ็ดงานกลางคืนนำเนาะจ้ะเนาะ ช่วงโควิดจ้ะร้านอาหารเพิ่น แบบว่าขายบ่ดีเพิ่นก็บ่ได้จ้างน้องลาไปล้างถ้วยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจะเริ่มงานมื้ออื่นจ้ะ น้องลาก็จะได้เฮ็ดงานแล้วเย่พี่น้อง ก็จะได้มีรายได้เสริมอีกพี่น้อง ก็ อยากมีรายได้เสริม กลับมาบ้านจังซี่แหละพี่น้องกลับมาก็จะมาหาแบบว่าลูกชิ้นลูกหยังมาเสียบ ให้ลูกขาย น้องหมูแดงกับน้องนุกเกอร์จ้ะ ขาย เพิ่นก็จะขายสองคนพี่น้องบางเทื่อแม่ไปเฮ็ดงานจังซี่แต่ช่วงใดแม่ที่ว่าแม่หยุดงานก็แม่ก็จะขายซอยเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้ไปเล่นเด้พี่น้องเพิ่นฮู้ความอยู่ ใหญ่แล้วก็ แต่เพิ่นบ่ค่อยออกกล้องหรอกน้องนุกเกอร์จ้ะเพิ่นอยากอาย11 ปีแล้วจ้ะ มาเด้อพี่น้องมาเสียบลูกชิ้นซอยน้องหลาเด้อ สมัยติสิเว้าเรื่องสมัยตะกี้เด้อพี่น้อง ที่ว่า น้องหลาเคยเว้าว่า พ่อบุญธรรมฝากทุเรียนมาให้กินเนาะ เพิ่นเอาน้องหลามาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้น้องหลา บ่มีเงินจะกินเนาะ แบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาก็โดนโกงเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ไปเฮ็ดงานอยู่ ซอยเขาตะโหลนะพี่น้อง ตลาดลงโปะ เขาเอิ้นตลาดลงโปะ พัทยานะ ถ้าผู้ใดอยู่พัทยาจะฮู้เนาะพี่น้องเนาะ น้องหลาไปอยู่หั่นบัดนี้ ทีแรกก็ไปเป็นนายจ้างเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเห็นน้องหลาซื่อสัตย์แบบว่า อยากกินหยังก็ขอเพิ่น มีมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้น้องหลาซักเสื้อผงเสื้อผ้าให้ เพิ่นก็มาซื้อของอยู่ อันนี้แหละไปขาย น้องหลาก็ซัก จักเพิ่นแกล้งเฮาหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เด้ แขวนทองไว้พี่น้อง 3 บาทในห้องน้ำ น้องหลาก็บ่เอาเด้ ก็ซักผ้าไว้ก็เห็นอยู่ มีมื้อหนึ่งท้องนุกเกอร์เลยจ้ะ ท้องสาวนุกเกอร์ หิวก๋วยเตี๋ยวแฮงพี่น้อง บ้านน้องหลาเอิ้นเฝอเนาะพี่น้องเนาะ หิวก๋วยเตี๋ยวแฮง ก็เลยว่า หิวก๋วยเตี๋ยวแฮงว่า แม่ แต่ก่อนก็เอิ้นเจ้เนาะ เจ้ หนูหิวก๋วยเตี๋ยว หนูเลยเอาเงินหัวที่นอนเพิ่น 30 บาทซื้อ ก็เลยบอกเพิ่น ตั้งแต่นั้นมาพี่น้องนับถือกันเป็นพี่เป็นพ่อเป็นลูก เป็นแม่เป็นลูกกัน แต่ว่าแม่เพิ่นเลิกลากันกับพ่อแล้วจ้ะ เพิ่นเอาน้องหลาไปเลี้ยง เพิ่นเลิกลากันแล้ว เพิ่นก็ได้ แต่เพิ่นพ่อก็หนีไปบวช แม่ก็บ่รู้ว่าไปไสเนาะจ้ะ บ่มีเบอร์โทรติดต่อเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ พ่อบุญธรรมอะ เพิ่นก็ติดต่อน้องหลาอยู่จ้ะ ขอให้ เพิ่นก็ติดต่อน้องหลาอยู่จ้ะ แบบว่า ติดต่อตลอดแหละ แต่เพิ่นก็บ่มีลูกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่มีลูก เพิ่นแบบ ก็นับถือกันเป็นพ่อเป็นลูก เพราะว่า น้องหลามาจาก ประเทศลาวก็มาอยู่กับพ่อ บ่มีพ่อมีแม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็นับถือเป็นพ่อเป็นแม่ มีคนฮักดีกว่ามีคนซังเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสียบนำ เฮ็ดนำพี่น้องเอ้ย ก็เว้านำ เสียบลูกชิ้นจ้ะ อันนี้ลูกชิ้นปลาเด้อจ้ะเด้อ ไม้ 5 บาทจ้ะ สามลูก 5 บาท ลูกบักใหญ่บักเตเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเอิ้นไก่ อร่อยเด้ลูกชิ้นแบบนี้จ้ะ ไก่ทองคำเพิ่นว่า ไก่ทองคำยี่ห้อนี้ อร่อย ผู้ใดเข้ามาชมน้องหล้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะเด้อ บ้านก็อยู่กลางหมู่บ้านเด้อจ้ะเด้อ ก็จะมีคนเที่ยวไปเที่ยวมาตลอดอะจ้ะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มาแบบหน้าสดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาดอก เพราะว่าฟ้าวจ้ะ ลูกชิ้นหมดก็ได้ไปซื้อลูกชิ้นมาให้น้องหมูแดงเสียบนะจ๊ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ